สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ การใช้กากกาแฟสดนะครับ ประโยชน์ของกากกาแฟสดนะครับ ก็เป็นทั้งธาตุอาหารนะครับ แล้วก็เป็นตัวเร่งกระบวนการย่อยนะครับ แล้วก็เป็นสารเติมเต็มให้ปุ๋ยหมักของเรามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับของมหาลัยกำแพงแสนนะครับ ลองเข้าไป search ตาม Google ดูนะครับ วิธีการก็คือ ให้เรา ทำกองปุ๋ยหมักนะครับ ก็ กองปุ๋ยหมักหนึ่งตันนะครับ ก็จะใช้กากกาแฟสดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โรยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าไปนะครับ ตามสูตรที่เราทำกัน หรือนะครับ เราจะมาโรยบริเวณโคนต้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้ห่างจากโคนประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็ราดรดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับ มีคนหลายคนถามว่าถ้าใช้กากกาแฟสดแล้วพืชจะเป็นโรคไหมนะครับ วิธีการทำไม่ให้พืช แล้วก็วิธีการป้องกันไม่ให้พืชเกิดโรคนะครับ ให้เราใช้น้ำหมักหรือจุลินทรีย์ที่เรามีนะครับ หนึ่งถึงสองร้อย ซีซี ฉีดพ่นบริเวณใต้โคนต้นนะครับ หลังหรือก่อนหว่านกากกาแฟนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าจุลินทรีย์ของเราเพียงพอหรือไม่นะครับ ในการควบคุมโรค ปกตินะครับ กากกาแฟสดจะมีราสีส้มนะครับ เวลาเกิดกระบวนการย่อยซึ่งเป็น ราก่อโรคนะครับ แต่ถ้าจุลินทรีย์เราเพียงพอนะครับ ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับ เขาจะเป็นฝ้าสีขาว ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีในการป้องกันโรคนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์บาซิลัสนะครับ วิธีการที่ผมทำส่วนใหญ่นะครับ ผมจะคลุมด้วยฟางนะครับ แล้วก็โรยด้วยกากกาแฟสดนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ให้กองฟางของเราเป็นธาตุอาหารที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ กากกาแฟนะครับ เราสามารถใช้มาเป็นน้ำหมักก็ได้นะครับ ก็คือกากกาแฟสดหนึ่งกิโลนะครับ น้ำมะพร้าว สามถึงห้า ลิตรนะครับ จุลินทรีย์นะครับ สิบถึงสิบห้า ซีซี ที่เป็นหัวเชื้อนะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์บาซิลัสนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้น้ำหมักที่มีก็ได้นะครับ หมักอย่างน้อย สิบห้า วันนะครับ การใช้ก็คือเอามาฉีดราดรดต้นไม้ของเราได้นะครับ ถ้าฉีดทางใบก็ ยี่สิบถึงห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกเจ็ดวันนะครับ ตอนเช้า และถ้าฉีดทางดินก็ หนึ่งถึงสองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดบริเวณดินได้อย่างเดียว เพราะเข้มข้น นะครับ กาแฟสดมีประโยชน์มากนะครับ ซึ่งมีงานวิจัยของมหาลัยกำแพงแสนนะครับ ลอง search หาข้อมูลกันดูนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือนี่ฮะใบกล้วย ใบจะค่อนข้างเขียวแล้วก็หนานะครับ ถ้าเราใส่ กากกาแฟมีส่วนผสมในปุ๋ยหมักของเรานะครับ ลองดูนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็น เทคนิคที่ผมใช้นะครับ เป็น วัสดุเหลือใช้นะครับ กากกาแฟสดเราสามารถหาได้ตามร้านนะครับ ซึ่งเขาก็ให้ฟรีนะครับ ดูให้ทั่วๆแบบนี้นะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็เป็นต้นสละและก็ข้าวโพดหวานราชินีทับทิมสยามครับ เริ่มเป็นดอกแล้ว ปุ๋ยหมักผมจะใช้กากกาแฟสดมีส่วนผสมทุกครั้งนะครับ โอเค สวัสดีครับ